มาดูวิธีวาดรูปทรงไข่ใน SketchUp นะครับ ก่อนอื่นให้ใช้เครื่องมือวงกลมนะครับ วาดวงกลมวงที่ 1 ขึ้นมา แล้วก็ใช้เครื่องมือวงกลม วาดวงกลม วาดจากขวามาซ้ายแบบนี้ แล้ววาดจากซ้ายมาขวาแบบนี้ ทีนี้ตรงกลางให้เราลากเส้นผ่ากึ่งกลางแบบนี้ แล้วใช้เครื่องมือวงกลมมาวาดตรงจุดนี้ให้อยู่ในกรอบของตรงกลางวงกลมที่ตัดกัน ทีนี้เราก็ใช้ตัวเครื่องมือยางลบ ลบเส้นส่วนเกินให้หมด ทีนี้ก็ทำการแบ่งครึ่ง ลากเส้นแบ่งครึ่ง แล้วก็ลบออกหนึ่งข้าง เสร็จแล้วให้เราดับเบิลคลิก แล้วก็ทำการ make group เก็บไว้ก่อน ทีนี้ให้เรามาที่คำสั่งวงกลม กดล็อกแกนสีเขียว ปึ๊บ วาดวงกลมขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ให้เรากด Explode ตัวครึ่งวงกลมรูปทรงไข่ ทีนี้ให้เราแตะที่เส้นวงกลม แล้วเรามาที่คำสั่ง follow me แตะหนึ่งครั้ง ปึ๊บ เราก็จะได้รูปทรงไข่เรียบร้อย